รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้ข้างน้ำมันสนามบินเปลี่ยนช่วยออกตรวจสอบด้วยเปลี่ยน
พลังงานไทย อยู่ในมือเราเชิญเข้ามาร่วมรักษาพลังงานให้ยาวนาน
ว2 8เป็นในกายแต่จง 2 พบตามตรวจสอบตรวจสอบ24
พลังรวมใจเพื่อนไทย60 ล้านรักพลังงานเพื่อลูกหลานและชาติไทย โลกให้กำเนิดสร้างก่อเกิดพลังงานผ่านกาลและเวลานับปีกี่ล้าน
ผู้คนใช้รายวันธรรมชาติให้สัญญาณปรากฏการณ์เรือนกระจกโลกเปลี่ยนไป
น้ำแต่ละหยดกว่าจะรวมเป็นสายทานกลั่นเป็นพลังงานเนิ่นนานแค่ไหน
ป่าไม้ซับในดินหมดสิ้นไปไม่นานพลังงานอาจเหลือใช้เพียงไม่นาน
พลังงานไทยอยู่ในมือเราเชิญเข้ามาร่วมรักษาพลังงานให้ยาวนานพลังรวมใจเพื่อนไทย60 ล้านรักพลังงานเพื่อลูกหลานและชาติไทย
น้ำมันไว้ครับ มันเป็นน้ำมันใช่ไหมครับเป็นน้ำมันครับระยะ 15 เมตร 15 เมตรครับอันนี้ confirm HA1 ครับผม HA1 นะเดี๋ยวผมจะส่งนะ
ร่วมแรงรวมใจตระหนักในความสำคัญ
รถผจญเพลิงเข้าไปควบคุมและจะฉีดโฟมนะครับผมยังไงก็เดี๋ยวช่วย
ถนอมพลังงานคิดนานๆก่อนใช้
กัน ครับ
ใส่ใจเห็นคุณค่าเรียนรู้นำมาใช้ใหม่พลังงานจะมีใช้ไปตราบนานเท่านาน
เมตรนะ
พลังงานไทย
ได้ต้องเส้นนะหลากไว้นึ่งเส้นก่อนนะที่เหลือก็ทำปิดตัวอยู่ลบมาก็ได้นะ
อยู่ในมือเราเชิญเข้ามาร่วมรักษาพลังงานให้ยาวนาน
ป่าไม้ เพื่อสาย
พลังรวมใจเพื่อนไทย60 ล้านรักพลังงานเพื่อลูกหลานและชาติไทย
เพื่อสาย จากการเกิดน้ำมัน ตาย ตาย ตาม
ร่วมแรงรวมใจตระหนักในความสำคัญถนอมพลังงานคิดนานๆก่อนใช้
ใส่ใจเห็นคุณค่าเรียนรู้นำมาใช้ใหม่พลังงานจะมีใช้ไปตราบนานเท่านาน
พลังงานไทยอยู่ในมือเราเชิญเข้ามาร่วมรักษาพลังงานให้ยาวนานพลังรวมใจเพื่อนไทย60 ล้านรักพลังงานเพื่อลูกหลานและชาติไทย พลังงานไทยอยู่ในมือเราเชิญเข้ามาร่วมรักษาพลังงานให้ยาวนานพลั รวมใจเพื่อนไทย60 ล้านรักพลังงานเพื่อลูกหลานและชาติไทย
คนหน่วยรถกู้ภัยสาธารณสุขพร้อมรายงานตัวครับ
ครับ ครับครับผมเดี๋ยว ถ้ามีผู้บาดเจ็บเดี๋ยวผมแจ้งพี่อีกทีนะครับผมครับ
พลังงานไทยอยู่ในมือเราเชิญเข้ามาร่วมรักษาพลังงานให้ยาวนานพลังรวมใจเพื่อนไทย60 ล้านรักพลังงานเพื่อลูกหลานและชาติไทย
ทีมกู้ภัยครับมีผู้บาดเจ็บครับ
โลกให้กำเนิดสร้างก่อเกิดพลังงานผ่านกาลและเวลานับปีกี่ล้าน
ผู้คนใช้รายวันธรรมชาติให้สัญญาณปรากฏการณ์รวมอุตุโลกเปลี่ยนไป
น้ำแต่ละหยดกว่าจะรวมเป็นสายทานกลั่นเป็นพลังงานเนิ่นนานแค่ไหน
ป่าไม้ซับในดินหมดสิ้นไปง่ายดายพลังงานอาจเหลือใช้เพียงไม่นาน
พลังงานไทยอยู่ในมือเราเชิญเข้ามาร่วมรักษาพลังงานให้ยาวนานพลังรวมใจเพื่อนไทย60 ล้านรักพลังงานเพื่อลูกหลานและชาติไทย ร่วมแรงรวมใจตระหนักในความสำคัญถนอมพลังงานคิดนานๆก่อนใช้
ใส่ใจเห็นคุณค่าเรียนรู้นำมาใช้ไวพลังงานจะมีใช้ไปตราบนานเท่านาน
พลังงานไทยอยู่ในมือเราเชิญเข้ามาร่วมรักษาพลังงานให้ยาวนานพลังรวมใจเพื่อนไทย60
ไฟดับแล้วพี่
ล้านรักพลังงานเพื่อลูกหลานและชาติไทย
ครับขนย้ายได้เลยครับขนย้ายได้เลยครับพาไปโรงพยาบาลเหนือคลองนะครับครับผมครับผม ไหวไหมครับ
ร่วมแรงรวมใจตระหนักในความสำคัญถนอมพลังงานคิดนานๆก่อนใช้
ใส่ใจเห็นคุณค่าเรียนรู้นำมาใช้ใหม่
ไอ้อีนะ อย่ายิ้มนะคนไทย
พลังงานจะมีใช้ไปตราบนานเท่านาน
เดี๋ยวครับครับขอลองแป๊บนึงครับเดี๋ยวมากินน้ำนะ
พลังงานไทย อยู่ในมือเราเชิญเข้ามาร่วมรักษาพลังงานให้ยาวนานพลังรว ใจเพื่อไทย60 ล้านรักพลังงานเพื่อลูกหลานและชาติไทย
โอเค เราไปมองว่า
พลังงานไทยอยู่ในมือเราเชิญเข้ามาร่วมรักษาพลังงานให้ยาวนานพลังรวมใจเพื่อไทย60 ล้านรักพลังงานเพื่อลูกหลานและชาติไทย
รายงาน เอาขนาดนี้
นะครับ
1 2 3 ยกมือขวานะครับ
1 2 3นะครับเทนะครับยกมือขวาค้างครับ 1 2 3